ครับดูต่อน้องโฟกจะตี ปั้ง ลอยมาสวยครับ แต่ไม่ติดเนี่ย น้องไอขึ้นมา ป๊อก ไม่รู้ วันวีต้องเข้าแล้วครับถ้าตีก็ ถ้าไม่จอดก็เสียแต้ม นี่ไงไม่แน่ใจ น่าจะเข้าแต้ม ผู้ตีนะครับเนี่ยตีเอาจอดนะ ไม่มีใครได้แต้มครับ ชึบ มีใครไม่รู้นั่งเลย ได้ไหม คงไม่หัก ให้ดู ตรงหน้าหัวนะ ชอบ ตรงนี้เข้าเปลี่ยน เหมือนไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนตีเปรียบลูกนะครับ ที่แน่ครึ่งลูกผู้พันวีเดินไปตีแล้วไม่น่าเปลี่ยน บล็อกโอ้ยจอดสวยครับ จอดอย่างงามเลย
แล้วลูกเปิดเขาเล่น แล้วเราเปลี่ยนเรื่องไม่ลอย ลูกสองคนเลยเบื่อจัดเกิน เปตองไม่ได้ซ้อมอย่างนี้เลย
น้องไอจะเข้ามา ชุบ
ไม่ใช่
โอ้โห
ถึงเรื่องงานสนามเลยไม่ได้ซ้อม
เปลี่ยนสวย
เออ ไอ้เนี่ยเสียบแม่งกว่าเขา เราแก้ตีผิดไม่ได้เขารู้ ไม่ได้เล่นเลย อะไรกูละสองร้อยสี่ร้อยไม่ได้เล่นเลย
ดูน้องเขาจะเข้ามาต่อ
ยี่สิบบาทบางทียังไม่ได้เล่นเลย
โอ้ช่วยลูกล่างได้ผลจริงด้วย
โอ้แค่ตีผิดเขาก็ไม่ให้เล่น เขารู้แล้ว เขารู้แล้วไงขนาดเป็นเบอร์เก้าก็ยังไม่ให้เล่นเลย นอกจากว่าเขาไม่นอกจากว่าเขาไม่ได้เล่นกันนะเออเราไปซ้อมได้ซ้อมอยู่คนเดียวเลย นอกจากไอ้พวกนี้เข้าไปเออถึงจะได้เล่น
ตรงนี้ต้อง
ไม่ได้ยังไงหมดเลย
โฟกต้องตี ปุ๊บเสียออกข้าง มาโดนตัวเองออก
เออ ถอยมาใหม่เลยเมื่อกี้เนี่ย คือเราทำดีๆลูกคุณเนี่ย เยี่ยลูกมีพ่อมีแม่แต่ถอยมาใหม่ด้วยน่ะดูมันหล่นอีก โอ้ไม่ใช่อะไรนี่ไม่ใช่อะไรอันนี้ ไอ้โบมาอย่างดีเลยทำไมวิ่งจังวะ โบมาอย่างดีเลยทำไมวิ่งจังวะ โบมอไซค์ ไม่ใครบอกมอเตอร์ไซค์ผมล่าวัน
ไอเข้ามาป๊อก ไอเข้าสวยครับ ตรงนี้ต้องยกข้ามหัวอย่างเดียวตียากอยู่
ยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์อีกไหนไหมดูดิฟอร์มูล่าวันชัด
บ่าวทองใบสวัสดีครับ สวัสดีคุณวัชรินทร์นะ โอ้พี่วีตีโดนลูกตัวเองนะ ลูกนี้มันตียาก จึ๊บ ลอยข้ามสวยมาก
ทำไมเอาลูกดำไปเก็บเหรอพี่ ฮะ ใช่เหรอ
อุ้ยตีจอดครับ ตอนนี้เสียสองอยู่นะครับตีไม่ได้ต้องเข้าอย่างเดียว ไม่ถึง สองแต้ม อุ้ยสามแต้มเนี่ย ลูกล่างก็ใช่ ดูต่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหัวนะพร้อม ให้ดูดูด้านหัวมา น้องไอเข้ามา ปั๊บอืมไอเข้าดีครับ อุปนดีจะตีนะ ตายครับ น้องไอจะเข้ามา ถึง ไม่ถึง ลูกนี้ไอเข้าหลุด ช่วยจะช่วยลูกล่าง ลูกนี้ทำไม
สำหรับวิทยุสามพระประสงค์นะครับตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับนะ
นี่ตียากนะ ตุ๊บอื
แล้วก็ทั่วไปด้วยนะครับนักกีฬาที่สนใจนะครับก็ขอให้ลงมาลงทะเบียนได้เลยนะครับนะ
ม ตีเต็มเลย เดี๋ยว
สนามของสนามทั่วไปใกล้เต็มแล้วนะครับคุณเรื่องสองนะ
ไปช็อต เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนห่างๆ ทีวีตั้งตีครับตรงนี้ บั้ง เต็มเม็ดเลย โคกเข้า ดูน้องเขาจะตีครับลุง อืม ตีช็อตลูกตัวเอง
เฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะแล้วแต่แล้วแต่ เข้าก็ได้
ปึ๊บ
มันออกคู่
ตรงนี้จะต้องตีครับ โอ้ยตีจอดครับ ได้สามเลยลูกนั้นก็ใช่ <laughs> จากจะเสียแต้มได้สามครับหัวนี้ ดูต่อครับ
ไม่ใช่เสียนะครับสำหรับวินเดอร์สองพระประสงค์นะครับ ตอนนี้นะฮะ
ชุบ ไอเข้านี่ถือว่าห่าง
รับแค่ยี่สิบสี่ทีมนะครับ นักกีฬาที่สนใจก็ขอลงทะเบียนนะครับ ไม่เกินสิบแปดไม่เกินสิบหกนะครับ เรือเรือฝั่งนี้เขาตกก่อนนะครับแล้วเขาจะมาสมัครเพิ่มนะครับ
ชุบ น้องโฟกต้องตีครับลุง เข้าดี จุ๊บข้ามหัว มาดูดูลูกตี บ้อง ตีรถเปล่าไม่มีใครได้แต้มครับ ตีรถเปล่าครับแก่นออก โอเพ่นไม่เสียแต้ม ดูต่อครับ จบ สนามนี้จบแล้วครับ ดู อันนี้เข้ามาเข้าสวยกัน ไอเข้ามาลุง ป๊อก เอาเปลี่ยนครับ พี่บีต้องตีครับลุง แม่นนะ เข้ามาป้อง ยังไงต้องเข้าอีกลุงเปลี่ยนหรือเปล่าดูกัน ชุบ โอ้หลุดนะไอ้เข้าหลุดนะ ชบ โอ้ยลากแก่นมาได้ลูก
ลูกขาวได้เลย ลูกขาวของ
<coughs> ข่าวได้ผู้บอลบีตีเปลี่ยนอยู่ดี ดูนะครับ ปึ้ง ข้ามหัว ดูใหม่อีกลูกหนึ่งนะครับ อุ้ย
เอ้าได้ได้สองแล้ว
<laughs> สวยมากเลย ตีลูกนี้สวยมากครับ ดูน้องเขาต้องตีครับควบลูกควบแก่นนะครับลูกนี้ โอ้ยไม่ควบครับเต็มเม็ดเลยครับ สั่งตีลูกต่อลูกเหมือนกัน ป๊อกไม่โดนนะมัน น้องเขาเหลือลูกหนึ่ง สั่งตีรับสองครับตอนนี้ ผู้มือมือลองตีแม่นครับได้แต้มเดียว ออกไม่หมด ดูต่อ นี่เหรอ ไอ้โฟก หลานพี่ละมั้ง เคยเล่นอยู่คลองสี่อ่ะ โอ้ยเล่นดีเยาวชนทีมชาติไม่ใช่เหรอ อ่า <laughs> อันนั้นตัวตัวโจ๊กเลย อีกหลายปี ดูน้องมันตีตีสวย ฮะ อ๋อพี่คอง เออแต่หลงเมื่อกี้ผมนึกหน้าไม่ออก เหมือนเคยเห็นหน้าแต่คองเนาะ เหรอ อ่า ครับสูสีกันนะอดีตทีมชาติกับทีมชาติปัจจุบันเนี่ย เล่นกันอยู่ น้องที ไม่รู้คู่เขาขนาดไหนครับ ปั้ง โดนครับ น้องเขาต้องเข้ามา น้องคนนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเล่นนะครับเพิ่งเคยเห็นเล่นเข้าไปตองดีเล่นดี ตีตามดีด้วยครับ เมื่อก่อนพี่วีแม่นกว่านี้นะครับ <laughs> จะไม่พลาดบ่อยกว่านี้ อันนี้มันก็มีพลาดให้เห็นบ้าง เข้าเปลี่ยนนะเขาไม่เข้าเขาตีไล่กันเลย ดูนะน้องมันจะตีไล่เลยไงไม่สนใจ ฟัดอย่างเดียว โอ้ยพลาดแล้วครับลูกนี้ ตีไม่ได้แล้วครับลูกหน้า นี่สักครู่ลูกได้เปรียบครับน้องไอเหลือสาม ตอนนี้น้องไอ ต้องเข้าแล้วครับ เปลี่ยนนะ ผู้พันวีเหลือสองใช่ไหมครับเปียมพี่ดำ
ครับ
ชื่อผู้พันวีเหรอ ปั้ง โดน มาดูต่อครับ ไงต้องเข้าอย่างเดียวแล้วครับ ครับ เปลี่ยน ผู้พันบีต้องตีอย่างเดียวแล้วครับลูกพอมือพอดีเลยฮะ ดูนะครับ ปั้งโอ้ยไม่จับเยอะลูกนี้ไม่ใช่ ต้องไปดูต่อครับน้องไอต้องหน้าที่เปลี่ยนอย่างเดียวครับ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับอ้าวผู้พันวีตีรับอย่างเดียวนะครับลูกนี้ ดูนะครับผู้พันวีฟัดตั้งจัด เสียกี่แต้มไม่รู้สามละมั้ง สามเหรอ เสียสาม เสียสามเลยพลาดลูกเดียวดูต่อครับ จะให้ดูด้านหัวจะได้เห็นลูกตีแบบ เต็มเต็ม ลอยปั้ง ลูกนี้ไม่น่า ผมมองนึกว่าจอดไปแล้ว คะแนนน่าจะไล่ขึ้นมาเสมอกันนะมั้ง ไหลเข้ามา ชุบ ผู้พันบีต้องตีครับลูกนี้ ฉายาเพชฌฆาตแว่นดำ โอ้โหช็อตตัวเองออกด้วยอะ ไอ้ต้องเข้ามา อืมไอ้ก็เกาะดีจังเลย วันบีตีปั้ง โอ้ยลอยมาแบบตรงตรงตรงเลย เจสอง โอ้เข้าไปตองดีจังเลย เข้าไปตองไม่หลุดเลย วันวีตีปังเว้ยจอดสองสามเลย
โอ้ยทีเดียวสามเครื่องเลยนะ
<laughs> อีกอันหนึ่งไลฟ์สดพี่เจียว อีกอันหนึ่งคลิปอีกอันหนึ่งเอาแต่ลูกแม่นแม่นไว้
คลิปเหรอ
ครับ ลูกไม่แม่นก็ตัดทิ้ง เราก็ต้องคุมอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ลูกเสียเปรียบ ยังไม่เปลี่ยนนะยังน่าจะสองอยู่ด้วยมั้ง ผู้พันวีตีจอดไว้สองลูกนั้น
ห้าห้ายัง
ได้ทำให้ทีมได้เปรียบเยอะ
ไก่หกสิบแล้ว
<laughs>
อ๋อต้องมีห้าห้าคนนึง
อันนี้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  นี่ก็อดีตทีมชาตินะครับ <laughs> อันนี้ไลฟ์สดครับ
อ๋อนี่ไลฟ์สด อันนี้คลิป
อันนี้ชิปครับ อันนี้ชิปอันนี้อันนี้แหละตัดตัดต่อ
เอาไว้ตัดต่อ อ๋อนี่ตัดต่อ
ครับ อ่า
เฮ้ยถ้าได้ดิ
พี่ตองคุณภาพ ทันกันทั้งสองทีม ดูน้องเขาจะตี ถ้าตีโดนจะได้สองก่อนทันที โอ้ยน้องตีตามตีจอดด้วย โอ้ยผู้พันวีสั่งตีครับ ตีตีโดนลูกนี้ถ้าจอดเกมประมาณนั้นเลยครับ หวังว่าจะไม่ช็อตตัวเองอะ ตีตีตรงด้วยอ่ะดูดูลูกตีลูกนี้สำคัญนะครับ ถ้าตีโดนมีสิทธิ์ถึงเกม มีสิทธิ์ถึงเกมครับ เกมพลิก โอ้ยช็อตลูกตัวเองตัวหนึ่งก็เกมอยู่ดีครับ สามแต้ม ครับ เป็นว่าทีมชูบางใหญ่ชนะทีมกมสี่ไปก่อนนะครับ เขายังไม่
เกมแล้วครับ
ไม่ได้ตกรอบนะครับ ยังไม่มีใครเข้ารอบ เขาต้องตัดกันต่ออีกรอบนึง